กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ
The channel and you won't miss the next contest. Modern Warships out.
ฮัลโหลกายสวัสดีครับ อยู่กับผม TX Bon Ball นะครับ วันนี้เอาคลิปลงเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ หรือว่าเดือนที่แล้วมาลงให้ดูอีกทีนะครับ มา reaction ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คือประเด็นเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ว่าผมเนี่ยสงสัยว่า รถถังคันนี้นะครับนะอาวุธมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เลยพยายามไปค้นคว้ามาดู อย่างที่เพื่อนๆได้ดูตัวอย่าง gameplay ไปนะครับ ผมมีความสงสัยเกี่ยวกับเจ้าอาวุธ Leopard 2A7 Plus นะครับ พูดถึง Leopard 2A7 Plus เนี่ย มันเป็นรุ่นอัปเกรดมาจาก Leopard 2A6 นะครับ ซึ่งมันเป็นรุ่น standard ของเยอรมันอยู่แล้วเนาะ Leopard นะครับนะก็รู้สึกปืนใหญ่ก็จะใช้แบบเดิมนะครับนะ เป็นปืนใหญ่ 120 มม L55 นะครับ ที่ผมทราบมานะครับ ก็สามารถใส่กระสุนของนาโต้เนี่ยนะครับได้หมดเลยนะครับที่เป็นมาตรฐานเนาะแล้วก็กระสุน HE ด้วยนะครับนะส่วนอาวุธรองก็จะเป็นพวกปืนกลนะครับนะปืนกลรู้สึกจะเป็นปืนกลขนาด 7.62 นะครับถ้าผมผิดยังไงต้องขออภัยนะข้อมูลที่ได้มานี่ได้มาจากหน้าเว็บเลยนะครับแล้วก็จะควบคุมอยู่บนด้านหลังนะครับก็คือควบคุมระยะไกลนะครับควบคุมภายในตัวรถนั่นเองนะครับส่วนพลขับเนี่ยนะครับรู้สึกจะใช้ถึง 4 คนเดิมนะครับนะพอต้องใช้คนบรรจุกระสุนเหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้า Leopard 2นะครับโดยประกอบด้วยผู้บังคับการรถพลขับพลปืนแล้วก็พลบรรจุนะครับทั้งหมด4หน่อนะ4หน่อเหมือนเดิมนะครับซึ่งถามว่าตอนนี้ก็รู้สึกมีหลายประเทศนะครับเริ่มสนใจกับรถถังคันนี้นะครับเพราะว่าใช้ทดสอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับรู้สึกจะเป็นที่อัฟกานิสถานเนาะโดยแคนาดาใช่ไหมมันเป็นคำสั่งของนาโต้นะครับนะที่เคยถูกนำไปใช้นั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับเจ้า Leopard หรือว่า Leopard เนี่ย 2 7A พัดหรือว่า 2A7 เนี่ยนะครับพัดเนี่ยนะครับเข้ามาในเกม modern แน่นอนเพราะว่าภาพ gameplay มันออกมาแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวผมขอดูอาวุธในเกมดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
Modern Warships out.
ก็อย่างที่เราเห็นนะครับนะตัวรถถังเนี่ยนะครับเป็น Leopard นะครับหรือว่า Leopard นะครับ 2A7 พัดจริงๆนะครับโดยที่ผมมองเนี่ยนะครับจะมีนะครับปืนกลอยู่ด้านบนนะครับปืนกลอยู่ด้านบนนะครับตัวรถถังน่าจะเป็นปืนกลขนาด 7.62 มม.นะครับที่ผมคิดนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็น ปืนใหญ่นะครับขนาด 120 มม.บรรจุ มานะครับน่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุน HE เนี่ยอย่างละ 20 นะครับแล้วก็ กระสุนพิเศษอีก 10 ลูกนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นถ้าสังเกตดูในจอจะเห็นนะครับอันนี้ผมซูมให้ดูนะฮะว่ากระสุนน่าจะเป็นกระสุน AP กับ HE นะครับมีทั้งหมด 20 ลูกหรืออาจจะช่องละ 20 นะครับคาดว่าอย่างนั้น นะครับ มาดูกันต่อมีคนปล่อยควันแล้วฮะ โอเคเราก็เล็งมีจุดอีกจุดหนึ่งหลังก็บอกปืนเล็งเอาอย่างนี้ง่ายครับบอกจุดอย่างนี้น่าจะยิงง่าย นะยิงไป2ลูกเหลือ18ลูกแล้ว นะครับ โอเคตรงนู้นก็จุดพลุ ปืนกลเรายิงเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้ยิงจรวด เป็นกระสุนแบบจรวดครับเป็นกระสุนแบบจรวดจริงๆเป็นจรวดกระสุนจรวดนำวิถีนะที่ผมเห็นเนี่ยนะครับมันยิงแบบย้อยไปหาศัตรูแล้วก็มีการล็อกเป้าด้วยนะครับดูอีกรอบหนึ่ง จะเห็นชัดเจนว่ามันย้อยเข้าหาศัตรูเลยก็คือเอาง่ายๆว่าโดนแน่ๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีกดอะไรพุอะไรเงี้ยมาหลอกหรือเปล่าแบบเนี้ยแบบที่เราปล่อยสโมกเนี่ยครับลองฟังอีกทีมีเสียงล็อกเป้านะครับเราก็เลยต้องปล่อยสโมกเพื่อหลบหลีกศัตรูนะครับ นะการปล่อยสโมกก็ทำได้ดีครับนะเป็นการพรางตัวได้ดี เราก็ไม่เห็นมันมันก็ไม่เห็นเรานะครับ ต่อมาก็เป็นกระสุนปืนกล 7.62 มม. 100 นัดนะครับนะที่เขาให้มา damage ประมาณ310แต่กระสุนไม่ค่อยสวยครับ ไปดูกระสุนอันต่อไปนะครับน่าจะเป็น จรวดนำวิถีอย่างเงี้ยครับนะยิงนำวิถีปั้งนะครับ โอเคก็แตกไป นะครับยังเห็นได้ชัดเนาะส่วนเลือดของรถถังน้อยมากนะครับ 14,000 นะครับผมว่าน่าจะยิงกัน 3-4 ดอกก็แตกแล้วอย่างที่เราเห็นมาสักครู่นะครับยิงกัน 2-3 ดอกแตกแล้ว ซึ่งมันจะทำให้เราสนุกหรือเปล่าในเกมนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับและสุดท้ายครับอาวุธที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าไหนกดใช้ไม่ได้หรือเปล่านะครับอาจจะมีติดเข้ามาเฉยๆก็ได้นะครับและสุดท้ายนี่เป็นตึกของดูไบหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจใช่ตึกเบิร์ดคาลิฟาหรือเปล่าครับผมอ่านผิดขออภัยนะครับใช่ไหมครับใช่ตึกนั้นไหมครับของดูไบ ตึกที่สูงที่สุด ในโลก ถ้าเขาเก็บรายละเอียดนี้ด้วยก็ถือว่าสุดยอดนะสุดเจ๋งเลยนะครับ โอเคเรามาดูคลิปตัวเต็มอีกทีหนึ่งนะครับกันพลาดเนาะสำหรับคนที่ไม่ดูส่วนในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปนะครับขออภัยณที่นี้ด้วยประสบการณ์ในเรื่องรถถังผมยังน้อยแต่ผมก็พยายามอธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับให้ผู้ที่รอเล่นรถถังในเกม Modern Warship เนี่ยนะครับได้สัมผัสมันนะครับ โอเค ยังไงดู gameplay กันต่อนะครับไปแล้วครับผมไปแล้วนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยโชคดีเจอปืนนะครับ ขอจบการ reaction สำหรับ รถถัง Leopard 2 A7 Plus ครับ ขอบคุณครับ